สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ ข้อดีของการที่เราทำงานจากที่บ้านหรือว่า work from home นะคะ ก็คือการที่เราไม่ต้องเจอกับเพื่อนร่วมงานร้ายๆแบบตัวเป็นๆ ได้หยุดพักจากการนินทาจากกลุ่ม การแทงข้างหลังคำพูดจิกกัดเสียดสี การฟ้องเจ้านาย หรือว่าการเมืองในที่ทำงานนะคะ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่พนักงานบริษัททั่วโลกเขาก็เจอกันเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เริ่มเป็นปกติมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องกลับไปทำงานที่ออฟฟิศกันมากขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องกลับมาเจอกับปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยอ่อนอกอ่อนใจกับเรื่องเพื่อนร่วมงานร้ายๆแบบนี้กันอีกครั้งแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ Sueching จะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าวิธีที่เราจะรับมือกับเพื่อนร่วมงานร้ายๆเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคืออะไรไปติดตามกันค่ะนักวิจัยจาก University of Central Florida ในสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็ตั้งธงเอาไว้เลยค่ะว่าไหนมาลองทำวิจัยดูซิว่าเราจะสามารถใช้วิธีในการคิดบวกเพื่อรับมือกับพวกเพื่อนร่วมงานร้ายๆได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งวิธีคิดบวกที่ว่าเนี่ยก็คือการเขียน gratitude journal หรือว่าการบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆวันนั่นเองค่ะ Gratitude Journal เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่แรกเริ่มเดิมทีค่ะ คิดค้นขึ้นมาเพื่อช่วยในการพัฒนาตัวเราเองนะคะ วิธีการก็คือในแต่ละวันนะคะ เราจะเลือกช่วงเวลามาช่วงหนึ่งซึ่งก็มักจะเป็นช่วงเดียวกันของทุกๆวัน อาจจะเป็นช่วงกลางคืน หัวค่ำหรือว่าจะเป็นช่วงก่อนนอนก็ได้นะคะ เราจะนั่งลงเลยค่ะ แล้วก็คิดทบทวนว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องดีๆอะไรบ้างที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกดีๆ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่สุดเนี่ยก็นับได้เหมือนกันค่ะยกตัวอย่างเรื่องที่เราสามารถเขียนลงไปใน Gratitude Journal ได้นะคะ ก็อย่างเช่น วันนี้มีคนชมว่าเราทำงานเก่ง วันนี้มีเพื่อนซื้อโกโก้เย็นมาให้ แมวอ้อนเราเป็นพิเศษ คนในครอบครัวมีข่าวดี หรือว่าวันนี้มีคนแปลกหน้าช่วยหยิบของที่เราทำตกแล้วก็เอากลับมาคืนให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตหรือว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ไหนนะคะ ขอให้มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาเนี่ยก็เขียนลงไปได้เลยค่ะนักวิจัยกลุ่มนี้นะคะก็ได้ตีพิมพ์ผลการวิจัยลงไปใน Journal of Applied Psychology ค่ะ แล้วก็ระบุเอาไว้ด้วยนะคะว่าการที่เราบันทึกเรื่องดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละวันแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เรามองรอบข้างของเราเปลี่ยนไปนะคะ เราจะมองที่ทำงานของเราเปลี่ยนไป แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็จะมองเราเปลี่ยนไป แล้วก็จะเปลี่ยนวิธีที่เพื่อนร่วมงานปฏิบัติ แล้วก็มองเราด้วยค่ะที่มาที่ไปของผลวิจัยนี้นะคะ ก็มาจากการทำการทดลองกับพนักงานจำนวน 351 คนค่ะ โดยให้ทั้ง 351 คนเนี่ยเขียนบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเป็นเวลานาน 10 วันเลยนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดก็พบว่าเมื่อเขียนบันทึกไปเรื่อยๆ อาสาสมัครเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะรายงานถึงพฤติกรรมแย่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองในที่ทำงานน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นการที่เพื่อนร่วมงานหยาบคายใส่ หรือว่าการนินทาว่าร้ายก็ตามค่ะ ผลการวิจัยในครั้งนี้นะคะก็ทำให้เราได้เห็นว่าบางทีเนี่ยการทำอะไรที่มันดูเล็กๆน้อยๆมากๆเลยค่ะอย่างเช่นการเขียนเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเป็นประจำทุกวันทุกวันนะคะก็อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีทัศนคติและก็มีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นด้วยนะคะบางทีนี่อาจจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่หัวหน้าทีมสามารถหยิบไปใช้ให้กับลูกน้องในทีมเนี่ยมีความสุขในการทำงานมากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะเพื่อความไม่สับสนนะคะ Gratitude Journal เนี่ยแตกต่างจากบันทึกความดีที่คุณครูเคยสั่งให้เราทำตอนเด็กๆนะคะเพราะว่า Gratitude Journal เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการทำบุญค่ะแต่ว่าเป็นการชื่นชมแล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราทุกวันค่ะวิธีเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือการหยิบกระดาษปากกามาแล้วก็นั่งลงเขียนไปเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยถนัดกับการเขียนด้วยลายมือตัวเองแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะที่จะช่วยให้เราสามารถเริ่มต้นการเขียน Gratitude Journal ของเราได้นะคะเริ่มเขียนแล้วรู้สึกว่าช่วยหรือไม่ช่วยทำให้เรารับมือกับเพื่อนร่วมงานร้ายๆได้ดีขึ้นหรือเปล่านะคะก็มาคอมเมนต์แชร์กันไว้ได้เลยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ Sueching ลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ